อุบัติเหตุทางท้องถนนเป็นปัญหาร้ายแรงและฆ่าชีวิตคนในสังคมไทยมาอย่างยาวนานมาก ประเทศไทยนะครับติดหนึ่งในสิบของโลกที่เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนมากที่สุดนะครับ สร้างความเสียหายในปีล่าสุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทางโรตารี่สิงห์บุรีวีรชนก็ตระหนักถึงปัญหาตรงนี้นะครับ เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ในการเกิดอุบัติเหตุเกิดจากการไม่สวมหมวกกันน็อก วันนี้เราได้มีการรณรงค์ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและภัยร้ายแรงของการไม่สวมหมวกกันน็อก และการมีวินัยในการขับขี่นะครับ เราได้มีการแนะแนวแนะนำเรื่องการสวมหมวกกันน็อกและความปลอดภัยต่างๆในการขับรถนะครับผม
สวมหมวกกันน็อกเวลาขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ตอนขับขี่ สวมหมวกนิรภัยด้วยนะคะ
เพื่อตัวเราเองด้วยแล้วก็ผู้อื่นด้วยครับจะได้ผู้อื่นไม่ได้ไม่เดือดร้อนครับ
ถ้าขับรถควรสวมหมวกกันน็อกนะคะ เวลาดื่มสุราก็ไม่ควรขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ